อืม อืม ไอ้วันนี้เพื่อน เอ้า คุณวิรวย ไปไหนมาครับผม ไปไหนก็เรื่องของกู โตแล้วเหรอ เออ มีอะไรหรือเปล่าล่ะ มึงเห็นประตูไหมมึงออกจากห้องกูไปเลยไอ้เวร แม่ เราเล่นนะเพื่อน
หน้าตาดีลูกครึ่ง มึงมาล้อเล่นได้อย่างไร
อืม ดู ล้อนิดล้อหน่อยก็ไม่ได้เลยเนี่ยอืม ขี้น้อยใจนะเราอะ
มีอะไรว่ามาคุณวิรวย
คืออย่างนี้นะเพื่อน นี้ เพื่อนเนี่ยออกไปซื้อข้าวมาเป็นข้าวกล่อง
อืม อืม
ร้านสะดวกซื้อ
อืม เหมือนกูจะเข้าใจ
แต่ทีเนี้ย มันไม่ทันที่จะเวฟเลยสิรีบมีธุระก็เลยให้พนักงานเนี่ยเขาใส่ถุงมาเลยเนี่ยเพื่อน
อ๋อ อืม
เอามาถึงบ้านแล้วไม่รู้จะเวฟยังไงวะเนี่ยโอเค
โอเค
เดี๋ยวผมมี วิธีบอกว่าต้องทำยังไง นะครับผม ที่ไปกินเหล้ากินเบียร์ได้ไม่เคยมาบอก ทีอย่างเงี้ยมาปรึกษา
จุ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 
อย่าบอกใครเขา
จุอีก จุอีก
ไม่ไหวเลยไอ้พวกกลัวเมีย ไปไปดูกัน
สวัสดีครับผม พบกับครัวคุณวิรัตน์นะ วันนี้มีสาระดีๆมาฝากกันเนาะ พี่น้องท่านใดที่เคยเข้าร้านสะดวกซื้อแล้วไปซื้อข้าวเนี่ย หิวเวลาดึกเนี่ย แต่ คือตอนนั้นน่ะยังไม่อยากเวฟอ่ะ ก็ใส่ถุงแล้วกลับบ้านมาเลย อยากจะมาทานที่บ้านน่ะ เอ๊ะ ปัญหาคือ เอ๊ะ มันเวฟยังไง ใช้ไฟเท่าไหร่ ถ้าใช้เวลากี่นาที วันนี้ครัวคุณวิรัตน์ไปหาคำตอบมาให้นะครับผม อันนี้ก็เป็นข้าวกล่องนะครับ ข้าวผัดกะเพราหมูเนาะ อันนี้ผมไปซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อเนาะ นี่จะแกะให้ดู อือหือ เห็นไหม มันก็จะเย็นๆประมาณนี้ เอาละครับ ทีนี้คุณมาดูเนาะ เนี่ยเห็นไหม ที่ฝากล่องข้าวเนี่ยมันจะมีบอกว่าการอุ่นร้อนด้วยไมโครเวฟ นะครับผมเนี่ยเราทำตามนี้เลยนะ แต่ข้อสามเนี่ยไมโครเวฟในร้านของร้านสะดวกซื้อเนี่ย เราไม่มี เราทำตามข้อสี่เลยเห็นไหม เป็นไมโครเวฟทั่วไปเนี่ยใช้กำลังไฟ แปดร้อย วัตต์ อุ่นด้วยเวลา สอง นาทีถึง สอง นาทีครึ่ง บอกหมดเลยเห็นไหม และผมก็เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ที่ไปซื้อแทบไม่ได้อ่านเลยแหละ เนาะ อันนี้ก็เป็นวิธีนะ การดูง่ายๆนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการอุ่นกัน เอาละครับ นี่ ใส่ไปเลยไมโครเวฟ อันนี้เป็นไมโครเวฟธรรมดาธรรมดา ใส่เข้าไปเลยครับ ผมแง้มฝาไว้แล้วนิดนึงนะ ตามขั้นตอน ปิดจากนั้นนี่ผมตั้งเวลาไว้ที่ประมาณ หนึ่งนาทีห้าสิบเก้าก็สองนาทีแหละครับ อ่า เอ๊ะ ทำไมจะต้องมาบอก ไอเนียแหละ ต้องมาบอกเลย เอาละครับ นี่ โอ้โห ร้อนเลย ร้อน เสร็จแล้วร้อนเลยเนี่ย เห็นไหม พร้อมรับประทานแล้ว นี่สองนาทีก็แค่ร้อนแล้วนะ ไม่ต้องถึงสองนาทีครึ่งเลยนะ ว้าว เอาละ เดี๋ยวลองดูเลยนะ นี่ ได้กะเพราร้อนๆรับประทานกันแล้ว เอาละครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม